ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดัง เผย จัดอันดับ ห้า ราศี ดวงดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีราศีของใครบ้าง ไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง ชาวราศีมังกร อันดับที่สอง ชาวราศีมีน อันดับที่สาม ชาวราศีกรกฎ อันดับที่สี่ ชาวราศีตุล และอันดับที่ห้า ชาวราศีสิงห์ค่ะ ยินดีกับทุกๆราศีด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ